มาดูเส้นทางของพายุกันหน่อย เส้นทางของพายุรากาซาเนี่ยคุณผู้ชม เริ่มต้นขึ้นเนี่ยที่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ตอนนั้นความแรงของพายุเนี่ยยังเป็นพายุโซนร้อนรากาซาอยู่ แต่ตัวพายุเนี่ยพอเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าความแรงของพายุเพิ่มมากขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยาแต่ละประเทศก็มีการคาดการณ์ว่าความแรงความเร็วของตัวพายุเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นพายุไต้ฝุ่นรากาซอนนะครับก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ทางด้านของฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่บริเวณเกาะลูซอน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมตัวพายุก็จะค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ลงไปสู่อ่าวตังเกีย หลังจากนั้นเนี่ยพอวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตัวพายุมีการคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปสู่บริเวณตอนบนของทางเวียดนาม ซึ่งเมื่อไหร่ที่ตัวพายุเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามเป็นที่เรียบร้อย จากพายุไต้ฝุ่นจะกลายเป็นพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนรากาซาเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนบน มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าตัวพายุเนี่ยน่าจะเคลื่อนตัวเนี่ยเข้าสู่ช่วง